เจ้าเห็นไม่กันดู
เพิ่นบอกให้หยิกแก้ม ขอบคุณครับผม
ค่ะสุดจะยิงเพิ่นตัดให้
อันนี้คือตัด ตัดแบบ
ตัดพิเศษเพราะ
เป็นเซตคู่ครับ เป็นเซตคู่ เซตคู่
บ่แม่น
เอาก็เซตคู่ แต่ของหนูอ่ะเป็นเจ้าหญิงไง อ่า นอกจากสีนี้ของน้องก็สิมีสีชมพูอีกนะครับผม แต่ว่าสีชมพูผมเบิ่งแล้วผมบ่ให้ใส่ดอกเบิ่งแล้ว ใส่แต่กระโปรง ใส่แต่กระโปรง
เฮ้ยเสือมันก็คือตัวนี้นี่ก็อายแต่แค่มันเป็นแบบแคนแบบนี้ซื่อ
บ่แม่น
ๆอ่านึกว่าตั้งตั้งขึ้นสูงๆมันเป็นจังไดบุ
เอามันจะตั้งสูงได้จั่งใด
เอาห้องโทรศัพท์หนูเบิ่ง
หนูเบิ่ง
นั่นนี่กล้องกล้องของพี่สุทิน ยืมกล้องพี่สุทินมาก่อน
อืม แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
เพราะรักของเธอมันทำใจให้ละลายอีกหน่อยมันคงต้องวายต้องโทษเธอทำไมนะ
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and
อ่า ร้องเพลงให้ฟังแหน่เพิ่นว่า หนู เพิ่นให้หนูร้อง
อืมอ่ะ
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นเปรียบเอ้อ
สูง
เจ้าคนชั้นสูง เปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจั่งซั้นก็ให้ยืนยันได้บ่น้อนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอ้ายได้บ่
เฮ้ยกะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกัน แค่อ้ายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อ้ายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนบ่แม่น
ไอ้คนต่ำต้อย
อ้ายคนต่ำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้ น้องกะฮักอายยอมตายนำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ
อิหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัตฮักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาว
ชื่อลีลาว
ปิยฉัตรอีหลี
ยับเข้ามา มีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลานี้ชื่อศิรสิทธิ์ ขอบคุณค่ะ โอ้ยใส่เพชรมาอีกแล้ว
โอ้ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะว่างหันแล้วก็เงินเนาะค่ะ
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เก้าร้อยแล้วครับเก้าร้อยยี่สิบคนนะครับ น้องน่ารักเกินไปหรือเปล่า You so cute เกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวหนูถอดกระเป๋าให้
อิหยัง
เงินเต็มกระเป๋าจังกลับมา
มี คนที่บ่ถูกฮักถึงว่าสิฮักเขาจน เบิดใจ
น้ำตากะซอยบ่ได้ ฮักให้ตายก็เป็นได้ส่ำนี้ บ่ได้ก็กินบ่ได้
หึ
บ่ก็ตามมาลูก
โอ้อันนี้บ่ เป็นได้แค่คนแอบฮักถึงว่าสิฮักเขาคักแน่อีหลี
บอกเจ้าของอย่าเฮ็ดเกินหน้าที่ เป็นได้ส่ำนี้ละคนนอกสายตา
อ้ายฮักเจ้าบ่แม่น
ใหญ่บ่ได้แม่ค่ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ล่ะเอ้านั่งแบบนี้ล่ะสิเป็นหยัง โรมิโอกับจูเลียตมานะมันมา มาสบายบ่ จับมือให้ดู ฉันไม่เคยรับไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่นัตตี้ได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ